อะไรเงี้ยโอ้ปักก็สวยๆเลยนะครับซอกคนเดียวครับนี่
เจ้า
ครับ
อันนี้ของ5 บาทลูก
5 บาท
โอ้งามขนาด
ชิ้นหนึ่งเนาะน้ำพริกข่าเนาะโอ้โห10 บาท
10 บาท
ยังไม่ถึง200นะ ลาบดิบด้วยน่าสนนะเนี่ยลาบอ่ะเนาะตลาดเก่าแก่100 ปียางเนิ้งนี่ สวัสดีเส้นต้นยางยามเช้าสารภีนะครับโอ้โหเช้าๆเนี่ยจะมาหาของกินนะครับทักทายคนเอี้ยงยามเช้าเจ้า
สวัสดีเจ้า
โอ้โหตื่นหรือยังนี่
ตื่นละ
ครับ
<laughs> ตี 5เนาะตอนนี้
ครับ
จะปาไปแอลพอของกินยามเช้า
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาหาของกินกันยามเช้าวันในวันนี้นะครับโอ้โห
อันนี้เป็นรถมาจากกาดหลวงไปลำพูนนะเจ้าเส้นต้นยางเป็นสีฟ้า
ครับ รถฟ้านะครับเป็นเอกลักษณ์เชียงใหม่ลำพูนนะโอ้โห นี่เริ่มมาก็ มีของขายแล้วนะ
เจ็ดลำพูน
คุณแม่ขายอะไรไปดูปะ
อ๋อเป็นชุดนะตู้ปะท่องโกเลยเนาะ
อ๋อ
<laughs> ดีเจ้า
<laughs> ครับ
เดี๋ยวออกมาเนาะ
โอ้ตลาดสดเทศบาลตำบลยางเนิ้ง
เปิ่นภาพ เยอะๆไปขายส่ง
ครับ
ขายส่งไปขายปีกไปที่นี่เป็นหลังรถนี่
ครับ
มาซื้อที่นี่ราคาถูกแล้วก็เอาไปขายทีละเยอะๆนี่
ครับ
ตามแยกต่างๆตลาดสดเทศบาลยางเนิ้ง โอ้แสดงว่าจำได้อยู่เนอะ
ครับ โอ้โหนี่ขนาดตี 5เนี่ยคนยัง คึกคักมากเลยนะ
โอ้
แสดงว่า ผู้คนตื่นเช้ามากเนาะมีแต่เราตื่นสายใช่ไหมทุกวันนี้
เนี่ย ขวา
<laughs> นี่ดู
มาซื้อของ
ครับ
จะได้ราคาถูก
ร้านขายของชำ
ปิดไฟเลยแจ้งเลย
ครับ โอ้โหของเยอะคนเยอะกว่าที่คิดนะครับนึกว่าจะ บางตานะ โอ้
พริกแกง
พริกแกง <laughs> ครับ
เลือกขนมเส้น
เรือขนมเส้น ครับไปทีละซอยมาทีละซอย
โอ้ ดาว
ครับ ทีละซอยทีละซอย
ซื้อซอยกันหรอ
ครับ
เออมีร้านข้าวมันไก่นั่งกินตัว
โอ้ ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูยามเช้าก็มีนะครับโอ้
คุณตื่นเจ้ากันเนาะ
เนาะ
น่าจะตี 3พวกมันมาตี 2ตี 3เนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็แล้วกัน
ปลาดุกทอดปลานิลทอด นะครับหอมๆเลย
เอาอย่างนี้ลูก
ครับ
ก่อนเนอ
<laughs> ขอดูก่อนเนอะ
ซอยแรก
ก็ถ่ายทำวัด
ยำแซ่บๆเลยนะ
<laughs>
ยำอร่อยค่ะ
กำลังโก
ครับ
ยำอร่อยค่ะ
ครับ
เป็น 50นะคะคุณแม่
ยำขนมเส้นกา
ค่ะขนมเส้น 10 บาทนะคะ
เส้น 10 บาท
โอ้10 บาทกาเอาถุงหนึ่งก็ได้เจ้า
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
มีข้าวต้มด้วยนะข้าวผัด
ไม่ชอบกินเส้นเนาะ
ข้าวต้มตัวเจ้าเจ้า
เชียงประเทศ อันถุงนี่แน่สมัยก่อนเนาะ
สวยค่ะ น่ารักค่ะ
ถุงก็ได้เจ้านี่
10 บาทเจ้า
10 บาท 10 บาท
ข้าวผัด 10 บาทโอ้โหน่ารักดีเนาะ
เอาอย่าง
ครับ
ขนมเส้นก่อนละเจ้า
ข้าวผัดแค่แอบสนใจนะเนี่ย
เอาก่อน 10 บาทนะลูก
10 บาทถูกมากเนาะ
10 บาท 10 บาท
อันนี้ก็10
โอ้โห
บาทค่ะต้มจืด
โอ้
โอ้โหต้มจืดก็10
ค่ะ
บาท
ต้องลูกเจ้ามาแอลเนาะได้ของ
เจ้า
ของถูกแล้วเนี่ย
ถูก 20 บาทได้สองอย่างอะเนี่ย
โอ้โห อันนี้คือใกล้บ้านเราเนี่ยโอ้โห
ใช่ขนาด อ๋อนี่ถุงแล้วก็ขนมเส้นถุงเจ้า พอมากี่โมงล่ะ
ครับ
มา
ตีสามตีสาม
ถึงตีสาม
โอ
มาได้ละตีสามเต็มนี่ละเนาะ
้ตั้งแต่ที่ 3ละ ขายถึงกี่โมงครับนี่
ฮะ
ขายถึงกี่โมงครับ
เอาคนว่า
เอาคนว่าเนาะ
ประมาณสัก9 โมง9 โมงป่า
โอ้ถึง9 โมงปลายเลย
แล้วว่ามาเจ้า
แต่นี่
ครับ
จะได้หลาย
แต่นี่ขึ้นว่าไปถึง9
คนหลาย
โมงอ่ะ
มาถึง
ครับมาถึงเนาะเดี๋ยวสักกลางก็หมดแล้วเนาะ
ขอบคุณเจ้า
คร
20 บาทั
บ20 บาทนะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อหมดละหมดลึกแล้วนี่
โอ
หมูปิ้ง
้
ปิ้งค่ะ
ครับ
อ๋อก็แต่อังปิ้งก็มี
โอ้กินสุก
กินซุปของเมืองตำมะเขือโอ้ยห่อน
ครับ นี่อะไรเนี่ย
พี่คุณเจ้าเอากี่ชุบเจ้า
เฮ็ดนึ่ง
ใจบาท
เห็ดละหมูพี่เหรอั
หน ง
หนังหนัง ครับ
ต้มหมูทอดไส้ทอดนะ
ของทอด
หอมเลยอ่ะ
ไส้อั่ว
หมูทอดจะสนใจเนาะเล็งกันเนี่ยไม่ใช่เนอะครับขอโทษมาเสียบไหม
ครับ อะไรเงี้ยหมูตับก็สวยๆเลยเนี่ยครับ ครับ
แอปก็มีเนอะแอป
เอฟก็มีครับ โอ้คือคักกว่าที่คิดนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะบางตานะ
สดสด
ครับ
ชุดแกงแคนี่งามงามนี่บอม
ครับชุดแกงแค่เนาะ
ครบพร้อมทาน ขาน้อย ป่า
โอ้
ป่าแม่น้ำ
ป่าน้อย
ซ่อนเอากันเนาะ
ซอกคนเดียวครับนี่
เจ้า
ครับ โอ้
ป่าแม่น้ำน้อง
ป่าแม่น้ำว่ะ
อ๋อมาแม่น้ำครับ โอ้
มันใต้เหรอ มันสร้างขาวๆ
ครับ เพกาลิบไม้ บัวหิมะมีปลี
ขายแยก เอาไปขายปีกเนาะขายส่งเนาะไปขายปีกของกำ
อ๋อ
เอา 5 บาทก็ได้หรอ
เป็นยังมาชมกัน มาดูกันเนอ
มาดูกันนะครับ
ของจะถูกมาก
หอมแดงลูกใหญ่ยังไง
รู้สึกว่าจะคึกคักกว่า เรามาสายเนาะ
อ๋อ ครับ
ถ้ามาควายก็จะเงียบหน่อย มีผักกระดองอะไรใส่ อย่าง
อ๋อคุณป้าเหมือนจะเคยดูเรา <laughs> เพราะว่าเห็นไปประเทศลาวแล้วสิอย่าง
คนไหนนะ อ๋อ โอเคกระดอง
โอ้
ยามเช้า
ครับ
ขายเป็นถุงๆแบบนี้เลย
กาดดอง
ซอยนี้ก่อนซอยนี้เป็นซอยพัก
ครับ
อันนี้เป็นของดอง
โอ้โหกินแบบนี้ได้ตื่นเลยนะของดองเลย
ก็ ตื่นเลยเนาะ
อันนั้นอย่าเลย
ง่วงนี่ตื่นเลยนะยามเช้าเนาะครับ
ประกอบน้ำลูก
เอามากรอกน้ำ ลงผักสด เอาไหนดี ไปดูก่อนเนาะ
เกลือก็
กล้วยมะละกอขนมเกลือ
เนาะ
ครับ
ลูกหมอน
หมอนก็มี ครับ
มาดูเพลินๆ
ครับ ดอกไม้ไหว้พระ
ดอกไม้ไหว้พระไหว้เจ้าที่เจ้าแดนเนาะ
ไหว้เจ้าที่เนาะ
ว่าเดี๋ยวซื้อนี่ไว้หน่อยเนาะ
อ่ะได้จัดไป
แกเราหายเดี๋ยววกมาใหม่
เดี๋ยวพวกมา
เดี๋ยววกมาให้ไปซื้อของกินเนาะ
<laughs> ครับ
ข้าวไข่เจียวปลาทู
ครับ
เอาอย่างค่ะ
ข้าวหมูแดง
โอ้โหขายยามเช้าไว้เนาะ <laughs> ขยันเนาะครับ
9 บาท พุกค่ะเนาะมันทำเป็นพวงพวงขายส่ง
อ๋อขายส่งเนาะ
แม่ค้าพ่อค้าตั้งนอกประกอบไปขายแยก
ครับ
เป็นปุ๊กเป็นปุ๊กเป็นปุ๊ก
แคบหมูก็มี ครับ
นะคะ
คึกคักกันนะครับ ใช่ อ่ะเดินดูทีละซอยทีละซอย อะไรอีก นี่แหละพริกแห้ง
นี่ ก็ได้เจ้า
โอ้ผัดหมี่
10 บาทลูก10 บาทละ
โอ้
โอ้10 บาท
แค่เจ้านี่ไข่ถูกเนาะ
เห็นละ
ครับ
หนึ่งอัน
แค่กระตือนเจ้า
พ่อไม่กล้าตื่นเจ้า
<laughs> ครับขายตั้งแต่ตี 3แล้วเนาะ
ครับผม
ครับ
โอ้10 บาท10 บาทเนอะ
10 บาทเนี่ย
30นี่สามอย่างแล้วไปที่
อันนี้คือมื้ออิ่มเลยนะ
ต้องมาเจ้าเจ้า
ได้มามีคนหนึ่ง
อ๋อเสือมีฮอน
โอ้มีห่อนึงแหมแต่ว่าแบบรีบได้ขายครับ
ร้านชาหมามาเนาะ
โอ้โหของถูก
ชากาแฟเนาะว่าเจ้าอ๋อยายปุละ
มื้ออิ่ม
เสืออยู่นี่
เดี๋ยวนั่งกินชากาแฟหน่อยเนาะยามเช้าเนาะครับ ไปขายดีขายดีนะครับ <laughs> ครับ ด้วยดี ครับ
กล้วยไส้ขนม ไว้สิ
ไป เดินดูต่อ
ไข่หงส์ไข่หงส์โอ้แกงกระด้างก็มี
โอ้โห บ้านคุณแม่
แกงกระด้างจะหมดแล้ว
เออ มีอยู่จ้ะ
ครับ
เอาที่ใส่
โอ้แกงมะนุนแม่แกงฮังเล
เออ
ครับ
ค่ะเอาไปคั่วคนเดียวถ้าใครกิน
มาแล้วเนี่ยด่วนประกองมาแล้วค่ะ
ครับ
มาแล้วนะจ๊ะจ๊ะ
ไข่หงไข่ห่านอ๋อนี่
บ้างก็ รับซื้อเอาไปขายต่อบ้างก็ซื้อเอาไปกิน
ไม่ใช่เหมือนกันก็เจ้า
อันนี้ไส้หวานนี่ไส้เค็มครับ
กันเอง
อ๋อนี่ไข่อะแกนตัวใด
5 แกน20 บาท
เจ้า
5 แก่น 20 บาท
หลายอย่างไส้เผือกไส้
ครับ
ล้ำเนาะ
ครับ
เจ้าเขา
แม่นซื้อนี่แล้วก็หับไปขาย เจ้า
อ่ะได้แล้ว
ไข่หง ไข่นกกระทา
ข้าวกล่อง20 บาท ไข่นกกระทา ครับ อะไรไหมโอ้ป่ะ
ข้าวอร่อย
ข้าวมันข้าวมัน
ข้าวมัน
แค่มาขาย
พอตัวใดแม่
ก็มันเขานี่กันห้องนะแก
วางมันเป็นเพลงเข้าขึ้นสูงแล้วก็ไอ้
ก็แต่ก็มีอยู่นะ
มีคนเอาหรือยัง
ขยะ ข้าวมัน
มามีก็ลูก
แปลง อันนี้สังขยาเนาะข้าวขาว
เจ้า เจ้าข้าวขาว
อันตัวใดเจ้า
อันนี้ห่อ5 บาทลูก
5 บาท
5 บาทโอ้โห
เจ้า
ถูกจังเลย
หาซื้อที่ไหนมาได้อะ
5 บาท5 บาทเอา
สงสัยต้องตื่นเช้าๆทุกวันละ
นั่นแหละนั่นแหละ
แม่น
ตื่นสายไม่ได้กินของถูกแบบนี้เลย
ข้าวกำแหมห่อหนึ่งแม่
ครับ
เออตื่นฝ่ายก่อนไม่แปลงเนาะ
ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ได้ของถูกๆกลับไป
เจ้า
ครับโอ้โห
ข้าวดำข้าวกำหมด
เห็นหอ
ของ5 บาท 10 บาทนะครับโอ้โห
กำข้าวดำ5 บาทซื้อตั้งนอกก็10
ได้แล้ว
บาท
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขายดีขายดีครับ <laughs> อ่ะเดินนี้ครับ
สีส้ม
สีส้มเจ้า
เป็นห่อเป็นห่อเลย จีส้ม
ได้ถุงร้อย
จีส้ม
ซ้ายนี่
จ้าได้ถุงละ50 บาทค่ะ
กำลังซอยจิ้นหนึ่ง
ครับ โอ้ขอดูหน่อยนะ
โอ้งามขนาดนั้น
ชิ้นหนึ่งเนาะน้ำพริกข่าเนาะ
นั่นก็
น้ำพริกอะ
นึ่งน้ำพริกขา
ครับ
เจ้า
แม่ถึงมันละกี่ร้อย
โอ้
แต่เป็นชุดแน่ๆนี่
ครับ
ครับ
<laughs> นี่น้ำพริกข่า ขายเป็นชุดเป็นชุด ครับ
ระวังจน
เอาอย่างค่ะ
ข้าวต้มขนมนี่อันตรายแม่
เจ้า
กล้วยบวชชี
นี่แก5 บาทค่ะ
เอา 5 บาท2 อันแล้วไว้จะสี่
เขียน5บาท 5บาท
กล้วยนะเจ้า
เจ้า
ครับ
อันนี้อันอย่างไร
5 บาทละ
5 บาทเจ้า
5 บาท5 บาท
ราคาประหยัดยามเช้านะครับ ได้สุขภาพด้วยตื่นเช้า
หมดแล้วเนาะ
เอาหมดอัน
ได้เห็นวิถีชีวิตผู้คน
เจ้า อันนี้บ่เอาค่ะก็บวชมากินกันค่ะก็บวชค่ะเรานะก็บวช
ค่ะ ยางเตื้อ ไปบดก็มี
ครับ
โอ้โทษนะ
โอ้ เปิดแป๊บเดียวเต็มไม้เต็มมือ
กำลังหมดไป50 บาทเขาเนี่ย
<laughs> ครับ
กำลังหมดไป50
ครับ
บาท
เอาอย่างน่ะ
ไส้กรอกมีกรอกนะ
พ่อเอาอย่างน่ะ
นี่ดูไปทางนี้ของหวาน
หวานก็มีนะครับ
มีทุกอย่าง
เชิญเลยครับครับ
เจ้า
ขนมจีบ พัก
ผักก็มี
กล้วย
พักเชียงดาบ่มีก็เจ้า
ใหญ่
ยังไม่ได้ไปนี่พักอย่าง
ถั่วดินต้ม
ใครจะมีพัก
5 บาท ไม่แพงอ่ะคุณยังสนใจอะไรเอ่ย
อ๋อ
มีเท่าไหร่แม่
สนใจอะไรเอ่ย
ไหนเจ้า
เท่าไหร่น่ะ
อันนี้40เจ้า
40 บาท
ผลไม้แป๊บนึง เอาละม่วนละของถูก เนาะ
ฮัลโหล นางแบบ
อ๋อได้ละกล้วย
อ่ะได้อีกแล้วโอ้โหแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ่ะฝากถือ
ครับ
ขอบคุณเจ้า ไปต่อ
อ๋อไม่ไหนไม่ได้นู่นคนมา
ถอยเกิดปะเนอร์
ครับ
ถั่วดินต้มก็มี มีทุกอย่างให้เลือกสรร
ครับ โอ้
อ่ะข้าวซอยก๋วยเตี๋ยวราดหน้านะ
ครับ
เป็นถุงถุงถุง
ขายเป็นถุงๆเลย ซื้อไปกินทีเดียวครับ
อันนี้30นี่25
30 25
ครับ
ทำมาใหม่นะคะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
ครับ
กำลังเอามา
เอาคิดก่อน
กินไปก่อนเนาะหลายอย่างอะเนี่ย
เดี๋ยววกมาเอาสำรวจก่อนนี่เย็นตาโฟก็มีนะข้าวมันก็มีเนาะ
เย็นตาโฟข้าวมันอ๋อมีหลายเจ้านะครับ ครับ
เห็ด
เห็ด
ฟาง ฟางปลาทอด
ป้ามีอย่าง
ข้าวมันปิ้ง
ข้าวมันปิ้ง
มันปิ้งขนมโคกละ
ขนมครก
เจ้า
ครับ
เนี่ยขนมโคกถ่ายไว้เอาเนี่ยเนี่ยเอา
ครับ
เอ๊ะ
มันปิ้งเนี่ย
อ๋อ
เอา
อ๋อมาหนักอีเนาะ
อ๋อ
โอ้
มันปิ้งลูกคนปิ้งลูกบ้านมาอุ่นร้อนเนี่ย
ปิ้งโอ้ ครับโอ้ยในถังกันแล้วนะหนักขนาดนี้
อ๋อมันในถังเนี่ย
อันเท่าไหร่นะคะ
เดี๋ยวมามีแล้วให้กันสาว
ห้าแกนซาว
ขนมโคกกับห้าอันสาว
10 บาทได้ก่อน
ครับ
ได้
ได้ถั่ว
ได้
มีถั่วกับกล้วย
ถั่ว
ถั่วกับกล้วยนะ
ถั่วที่แก่ก่อน
ที่กระเติ้ล10 บาทเอา
พวกเมืองเขา
สงสัยต้อง
ถ้าแกก็ได้ฟรีมาอันนึง
ทุกอย่างเจ้าหานสาว
ครับ อืม
แม่
เนี่ยกาดเนี่ยมีที่เดียวในเมืองไทย
โอ้โห
5 บาทนะ
เจ้า
ชอบมาละ
ถูกมากเนาะครับผมครับ
สี่อ่ะขายส่งไปกา4 บาท
เออ 4 บาท
โอ้โห
บางโจร
โฆษณาเลย
อ่ะ
ครับ
กี่ซุปมาได้เจ้าลูกเจ้าเจ้ามาแอลอยู่
ใช่ตื่นเช้าๆมาจะได้บรรยากาศแบบนี้ครับได้ ออกซิเจนเต็มปอดได้ เห็นของกินถูกๆเช้าเนาะ
โอ้ประกาศเห็ด
ไข่พะโล้เนาะ
กาดแกงเฮ็ดก็จะ
ครับ
จ้า
เอาอย่าง
หลายอย่างเนาะ
ข้าวหนึ่งก่อนให้กินอันนี้จอผักกาด
อ๋อ
ถุงน้อยละ10 บาทลูก
โอ้โห10 บาท
10 บาท เอา10 บาทแล้วเนาะ
สุดยอด
ได้
เอาก็แกงเฮ็ดอ่ะ
แกงเฮ็ดไก่
ฮะ
แกงเฮ็ดไก่ แล้วแต่อันนี้ก็เนาะ
เอาจุกผักกาดแล้วกันนะครับ อ่ะอุดหนุนครับ
ถึง 200เตื้อ
เต็มไม้เต็มมือ
คืนไป
เข้า10 บาทนะ
ครับ
ตู้เข้า10 บาท
โอ้โห ข้าว10 บาทโอ้โหได้เยอะมาก
ไปต่อ
ครับผมครับใครดีใครดีครับ ไป
บรรยากาศ รถเปิ้นโคนปิ๊กไปดูพาไปดูรถเครื่องที่เปิ้นมาหาบซื้อไปขายปี
ก็เป็นวิถีชีวิตของคนตื่นเช้านะครับเช้ามืดเลย
นี่
นะครับนี่
เขาห้อยเราไปขายเนาะ
ใช่ห้อยแบบนี้โอ้โห
เอองาน ไปขายที่ไหนนี่แม่ล่องไปเลยเนาะไป
ในบรรยากาศนั่นเนี่ย
ไปนู่นค่ะกาดคนกาดอย่างก็
ขาย อ๋อ ก็เจ้าหันตีหนึ่ง
เจ้า
ครับ
เจ้าหับที่นี่ไป
โอ้
มาถึง200ด้วยนะเต็มไม้เต็มมือ
เดี๋ยวหาที่นั่งกินไหมหรือว่าไปกินที่บ้าน
ได้หมดเดี๋ยวลองเดินเลาะนี่เนาะ
ได้ได้
ยังหมดเที่ยงซอย
อ่ะเหลืออีกหนึ่งซอยอ่ะขอเดินอีกสักหน่อย ครับ
ไปเข้ามาละ ค่าของกิน นี่อย่างเจ้า
ของกินซุปไม่แพง
เดี๋ยวราดหน้า
ราดหน้าราดหน้า
หน้าโบราณ
ราดหน้าหน่อ
ก๋วยเตี๋ยวต้ม
ครับ
อันนี้ผัดหมี่
ผัดหมี่เนาะ
มีขนมเส้น
<laughs> ครับผมครับ
นี่ก็กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บก็มีเนาะหอม
กะหรี่ปั๊บเนี่ยหลายไส้เนี่ย
มีหลายไส้
เผือก สับปะรดถั่ว
สนใจบอ
ไส้ไก่
มี
ไก่
ไส้
สับปะรดเลยฮะ
มันม่วงนะ แอบสนใจละ
จานจะใดนะคะ
อัน5 บาทน้อง5
ครับครับ
อันซาวลูก
5 อันซาว
5 อันซาว
ถ้าซื้อ5 อันก็จะได้เผื่อมาอันหนึ่งเนาะ
ห้ากันแล้วแต่ลูก
ลามก็นี่ลามเนี่ยนี่เป็นปั๊มแต่นะถั่ว
ครับ
เอาไปจิ้มก่อนเนาะ
อ่ะชิม
2 อันอัน5 บาทถ้า5 อันก็อัน4 บาท
โอ้โห
ถ้าลามติดใจก็มาซื้อใหม่นะเจ้า
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกนะครับ
ได้เลย นี่แม่งใส่ถุง
ไม่ได้มาเดินหลายปีเดินอีกครั้งหนึ่งก็ยังประทับใจ
ค่ะ
คึกคักบ้านเขา
ครับ
มันแบบเหมือนตะก่อนนะเนาะ
เจ้า
ครับ
ตัวนี้คนจะเยอะหน่อย เดี๋ยวก็เยอะจะได้ละ
ก็เยอะบ่
อันนี้บอกเขาเยอะแล้วกันครับนี่
คึกคักอยู่นะเจ้า
แต่ก่อนนักกว่านี้ครับ
ตัวนี้เยอะจ้ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมาดูแล้วถ้าสัก7 โมงป่านี่คนจะไม่ค่อยมีละ
อ๋อส่วนใหญ่จะมาช่วงเช้ามืด
อ๋อแม่ คนวายเจ้าเนาะ
ถ้า
ไม่เงียบ
แสงสว่างมาก็จะวายละเนาะดีเรามาเช้านะ
มาตีห้ากำลังดีตีห้า
ครับ
ตีห้ากำลังดี
อ่ะผักกาดดอง
ใส่
ไป
กล้วยไข่นะ
เปล่าค่ะ
ไข่ผลไม้
ผลไม้ก็มี กิมจู
สลัด
อะไรพวกนี้
อืม
ได้สติสตางค์ให้หน่อย แอปเปิลแอปเปิลหรืออะไรดี
ซื้อครัวไหว้เจ้าที่เจ้าทางซื้อของกินให้เรากินด้วย
จ้า
20นี่แอปเปิลเขียว
เจ้า
เท่าไหร่ละถึง200ยัง
ยัง
ยังอีก <laughs> ยังไม่ถึง200นะ เช้านี้
เหมาสับปะรดไปสิ
เจ้า
กล้วยไข่ก็ได้
ครับ โอ้ลาบหมู
โอ้ลาบหมูหอมๆเลย ลาบคั่วลาบซุป เอากอพี่ข้าพเจ้า
ลาบดิบด้วยน่าสนนะเนี่ยลาบอ่ะเนาะ สักหน่อยไหม
เอาซุปบอก
เอาสุกก็ได้เนาะหอมๆเลยดูร้อนๆเลยครับ
ทำให้หอมๆถุงเท่าใดครับ
30ครับ
นี่นะ
30
โอ้เดี๋ยวมันละได้นักแต่
โอ้ได้เยอะมากเลยอ่ะ
ไม่อยากอะ
ครับ
ลาบหมูเนาะ ลาบหมู
ลาบหมูเลย
ลาบหมูหนึ่งชุด30
30 บาท ยามเช้าคุยลาบเนาะ
อยากกินอย่าพูด ค่ะ
เยอะละครับ
หอมจะเหรอ
ไป หอมสดสด
ก่อน นี่เหรอข้าวต้มถั่วดินก็ได้
เจ้า
เจ้า ข้าวต้มถั่วดินมาตัวใดแม่
มา5 บาทค่ะ
5 บาท 5 บาท
5 บาท5บาทนะ
บางคนสอบใส่
อันนั้นใส่แบบเปล่า
มะพร้าว
เท่าไหร่เจ้า
ใส่น้ำตาลเนาะ
เจ้า
หลายอย่างเลย กินได้ถึงตอนกลางวันเลย
ยกเครื่องนะ
<laughs> ครับ
ขนมเส้น
เจ้านมเส้นแม่10 บาท3 ถุง25เจ้าลูกน้ำ
10 บาท
ครับ
อย่างก็ได้เจ้
10 บาท
ครับ
า
น้ำยา
โอ้นี่ไงเมนูเครื่องดื่มชากาแฟปังปิ้งไข่ลวกนี่ นี่ เช้าๆมากินกันตรงนี้เลย
ข้างนอก
อันนี้น้ำ
ค่ะข้างนอกกับแบบเปล่าค่ะ
ใบบัวบกเนาะ
จ้า
5 ถุง40
ครับ
10 บาท
ตกถุง8 บาทถ้าซื้อ5 ถุง
โอ้โห
เพราะว่าแม่ค้าก็จะเอาไปขาย10 บาท
น่ะ
อันนี้เป็นการขายส่งค่ะ
ครับ
ขายส่งค่ะ
ยามเช้า
<laughs>
เดินไปแหมน้อยนะพวกไปกินกาแฟเนาะชาเนาะไข่ลวก
ได้เลย
ขนมโอ้ยขนมข้าวต้ม เพื่อนแปลงเป็นนั่นแหละเนาะขอดูได้นะเจ้า
ครับ
ถ่ายนะคะ จะได้ออก
<laughs> ต้ม
ทำเป็นแบบใหญ่ๆเลยนะเนี่ย
ครับอันนี้อย่างตะโก้
โก้ นะคะ
น่ากิน
โก้โก้
อ่ะ
ไปเดี๋ยวไปนั่งกินกาแฟร้อน
ครับ
แล้วก็เป็นข้าวที่บ้านเนาะ
ได้เลย
ครับ
ครับ กินกาแฟยามเช้าดีกว่าชากาแฟเนาะครับ อ่ะแวะร้านนี้
ดูฮะ
<laughs> เยอะมากนะเอามารวมกัน
เดียว5 นาทีอ่ะ
ใช่
เออ
เต็มไม้เต็มมือ
ลืมมาตะกร้ามา
เนาะ ครับ
ชากาแฟหนึ่งชาเย็นดีกว่า
ไป นี่ไง
มีเจ้า
ร้อน15 เย็น 20
กาแฟนี่ร้อนเจ้า
เจ้า
และชาเย็นนี่เย็น
ครับ
ฮ้อนก็ได้เจ้า
ชาร้อนกับกาแฟร้อน
เนี่ยเมนูเปิด
ครับ นี่มีภาพในอดีตด้วยนี่คุณเอี้ยงตลาดเก่าแก่100 ปียางเนิ้งนี่
นี่การบ้านเฮาเนี่ยกะ
โอ้ในอดีตนะเนี่ยครับมีรูปภาพเก่าๆเห็นแล้วหวนรำลึกถึงความหลัง นี่โอ้คลาสสิกมากๆครับ นี่มีก่อนเป็นอย่างนี้นะครับ
เราบอกว่าร้านชาร้านนี้ มันก็
เคยตั้งที่ปูนมาก่อน
อ๋อ
น้ำท่วมเกิดแล้ว
อ๋อ ตลาดเก่า100 ปียางเนิ้ง
ครับ คลาสสิกเนาะ
ค่ะ
ว้าว
โอ้มา100 ปีแล้วเนาะ
ใช่
ตอนนี้เตรียมของแป๊บนึง
ไข่ลวกกับมีเนื้อ
หนึ่ง
ครับ
แผ่นหนึ่งเจ้า เอาไข่ลวก
โอ้โหชากาแฟนะครับร้อนๆยามเช้านะครับมีไข่ลวกด้วยและบรรยากาศสุดๆนะ
ไข่ลวก
แล้วก็มีชาร้อนให้ด้วยนะครับ
ดูแค่อีกก็อิ่มแล้วกาเบียร์น่ากินมากอ่ะกรึบเลยเหรอ
ครับ ใช่ อ่ะใส่พริกไทย
ชากับขนมปัง
ซอสปรุงรส
เออมันมีชาให้ตัวเนี่ย
ใช่
จิบ ร้อนคอกาแฟ
ครับ
ผู้สีจะเข้มข้นขนาดไหนกาแฟโบราณ นายแอลได้เจ้า
ครับ
กาเทศบาลยางเนิ้งเนาะ กาดเก่า100 ปียางเนิ้งเนาะ
ครับ เป็นไงบ้างเอ่ย
อร่อย
นี่คือสดยกแก้วเลยใช่ไหม เนี่ยไข่ลวกยามเช้าเนาะ
กรึบเลยอ่ะ
อืม
เออ <laughs>
อืม
ต้องลวกเป็นนะไข่ลวกเนี่ย
ใช่ ยามเช้าต้องกินแบบนี้เนาะ
กาแฟร้อน
ชานมก็เข้มข้นนะ
กาแฟร้อนชานม ตื่นเช้านี่ได้เปรียบเนาะ
กาแฟโบราณ ละมุนเลย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับกับการมาเดินตลาดเช้าของเรานะครับ
เจ้า
อ่ะข้าวมัน
กิน เจ้ามากินของหวานเลยเนาะข้าวมันโบราณมีสองเจ้าเนาะ
ครับ
อืมหมูแดงอร่อย อืม ข้าวนุ่มมาก หวานน้อย มาแอลก็ได้เจ้าวันนี้เดี๋ยว จะไปด้วยข้าวมัน
ครับ ก็เป็นการมาเดินตลาดเช้าได้เห็นวิถีชีวิตผู้คนเนาะ
ครับ
ช่วงตั้งแต่เช้ามืดขายจนยันสว่างเลย ครับก็
แม่ค้าทุกคนมาแอลมาซื้อของไปขาย
ครับ
ที่นี่ขายส่งก็เอาไปขายปลีกต่อเนาะมาแอลได
คร้ับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เนี่ยโซนเคียงหมูตลาดสดข้างในนู่นนะครับ เดินจับจ่ายใช้สอยได้ของเยอะแยะมากมาย
พวงเป็นพวงเอาไปไกล
ครับ
ถูกถูกยามเช้า หมูก็มี หล่อเป็นโซนเนื้อ
ครับ
ชิ้นหมูชิ้นควายเข้าไปดูได้
ครับ เคียงหมูนะครับ ครับไปเรียบร้อย